สวัสดีครับ คลิปนี้พามาดูงานใหญ่กันหน่อยครับ โอ้รถเยอะมากครับเต็มบ่อเลยอะ มีทีมงานอะไรบ้างเอ่ย ดูเอาเลยครับ <laughs> โอ้ สุดยอดเลย มหกรรมชัดๆเลยครับ โอ้โห โอ้ ซูมิโตโม่ก็มีครับ โกเบโก้ตูดสั้นก็มีครับโอ้โห ไม่ไม่รู้ว่าจะ ชมคันไหนเลยนะเอา ชมมุมเต็มกันเลยครับ วิ่งงานเที่ยวครับ น่าจะเข้าหมู่บ้านครับ รถดำก็ เยอะพอสมควรครับหลายสิบคันเลย รถขุดก็ รวมๆแล้วเจ็ดคันครับ มีฝั่งนู้นนี่ครับ เจ็ดคันเลย โอ้รถดำรถเปล่าก็อ้อมมาฝั่งนี้ครับ โอ้พี่ร็อกพี่ร็อก โอ้บ่อใหญ่มากครับ สุดลูกหูลูกตาเหมือนกันนะเนี่ย ชาญรุ่งเจริญ อ๋อจะชนกันไหมครับ รถเยอะจริงๆครับ อ๋อมาดูฝั่ง ซานี่ น่าจะ เอส วาย หนึ่งสามห้าครับ เครื่องนิ่มมากครับ ตอนแรกผมก็นึกว่าเป็น ทีมเดียวกันนะ แต่ไม่ใช่ครับคนละทีมครับ เจ็ดทีมเลยครับ เจ็ดคันก็เจ็ดทีมเลย อ๋อยังไม่เต็มครับยังไม่เต็ม โอ้งานเที่ยวก็ใส่เยอะมากครับเกือบจะล้นกล่องเลยเนี่ย เอาลุยครับ โอ้โห ไม่เคยถ่ายมุมบนแบบนี้สักครั้งครับ ครั้งแรกเลยเนี่ย <laughs> เห็นแต่หลังคาครับ ทางก็เละหน่อยครับ แต่ก็พอลุยได้อยู่ ถ้ามีน้ำออกนี่ <laughs> น่าจะ วิ่งยากครับ น่าจะเละกว่าเดิมอ่ะ อันนี้คือเละแบบเละแบบแห้งๆครับไม่มีน้ำ ไม่มีน้ำออก เรียงกันเลยครับหน้ากระดานกันเลย เออ เอา ชมแบบจุใจกันเลยครับ <laughs> สามคัน เอา เรียบร้อยแล้วพี่ร็อก จมบ่ อากาศร้อนมากครับ สุดยอดเลย ร้อนตับแตก ชาญรุ่งเจริญหนึ่ง ลุย พี่ร็อกพี่ร็อก อ่ะรถเริ่มหายแล้วครับ น่าจะวิ่งไกลนะเนี่ย อ๋อ มาดูฝั่งทางแคทครับ ทางแคทก็น่าจะ ทีมงานทาง ไหนอะคูเมืองหรือเปล่า ได้ยินมาคร่าวๆนะครับ อ่ะเต็มแล้วครับ รถหล่อรถหล่อ อ่ะรอชมคันต่อไปครับ มาแล้วครับ โอ้มีแต่รถสวยๆเลยครับ เออ ร็อกหล่อร็อกหล่อ จูเนียร์อะไรแต่ง บางทีมงานก็รถ มาน้อยครับก็ต้องรอนานพอสมควรครับ ไม่ทราบว่าเขายังรับรถอีกหรือเปล่านี่ไม่ไม่แน่ใจนั่น ยังดีนะน้ำไม่ออก <laughs> ก็ลึก ลึกพอสมควรครับ น่าจะเป็นสระของ ของหมู่บ้านครับเพราะมีบันได มีบันไดลงสระครับ เอา ฟังทางที่ร็อกเต็มก่อนครับ ที่เต็มก่อนเพราะอะไรบุ้งกีบุ้งกีฝั่งนู้นจะใหญ่กว่าครับ บุ้งกีเขามันคันนู้น เอส เค สองร้อยครับ อันนี้รุ่นเล็ก เอส เค ร้อยสามสิบห้า เอส อาร์ ครับ โอ้แตรดัง ลุยครับ อยู่ด้านบนมองไปดูรถเล็กมากเลยอะ <laughs> เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะไปถ่ายฝั่ง ซูมิโตโม ก็ซานี่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ